นี้คือเสียงอะไร ไปฟังกันค่ะเด็กๆ ทำไมเสียงดังจังเลย เสียงฟ้าร้องค่ะเด็กๆ ฟ้าร้องก่อนที่ฝนจะตก แล้วก็มีแสง โอ้โห น่ากลัวมาก เขาเรียกว่าฟ้าแลบนะคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในระหว่างที่ฝนกำลังจะตก แล้วก็ช่วงในฝนตกนะคะ แล้วต่อมาฝนหยุดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ สวยงามมากเลย มีทั้งหมด 7 สีนะคะ คืออะไร รุ้งกินน้ำนั่นเองนะคะ รุ้งกินน้ำมีทั้งหมด 7 สี ได้แก่สี ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง มีทั้งหมด 7 สีนะคะลูก เกิดจากการที่พระอาทิตย์ส่องแสงกระทบลงกับแม่น้ำ เกิดเป็นรุ้งกินน้ำนะคะ เด็กๆมองไปเด็กๆก็จะเห็นเวลาหลังฝนตกนะคะ แต่ในบางครั้งก็ไม่เกิดนะคะลูก ต่อมา เมื่อฝนตกแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ฝนมีประโยชน์ด้วยนะคะ ประโยชน์ก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงของการทำนาปลูกข้าวของชาวนา แล้วก็การปลูกพืชไร่พืชสวนต่างๆนะคะ ฝนตกลงมาลงในแม่น้ำ ชาวนาชาวไร่ก็สามารถที่จะนำฝนนำน้ำมาใช้ประโยชน์ บางที่นะคะ ใช้ในการบริโภคก็คือการดื่มกินนั่นเอง แต่ต้องนำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วปล่อยให้เย็นถึงจะรับประทานได้นะคะลูก และต่อมา เมื่อเกิดประโยชน์แล้ว โทษก็มีเช่นกัน โทษร้ายแรงมากๆช่วงนี้ก็คือ อะไรคะ น้ำท่วมนะคะลูก น้ำท่วมเกิดจากที่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีป่าไม้ในการช่วยอุ้มน้ำไว้ จนน้ำป่าไหลหลาก เกิดการทะลักเข้ามาในหมู่บ้าน เกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ บางที่ท่วมหนักจนบ้านเรือนพังหมดเลย เพราะฉะนั้น เด็กๆต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติรู้ไหมคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า เด็กๆไม่ทำลายต้นไม้ แล้วก็เด็กๆต้องช่วยกัน ถ้ามีโอกาสนะคะลูก ให้เด็กๆช่วยกันปลูกต้นไม้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใครที่ทำแล้วก็สามารถส่งภาพมาอวดคุณครูได้นะคะลูก คุณครูก็จะเก็บภาพนี้ไว้ให้เด็กๆมาชม แล้วก็นำไปเป็นผลงานของเด็กๆได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมวันนี้ก็จะมีใบงานมาฝากเช่นเคยนะคะลูก เด็กๆไปติดตามกันเลยนะคะว่าใบงานนั้นคืออะไร สำหรับวันนี้คุณครูมาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย